สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ และสวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม ฝากเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ด้วยนะครับ คลิปนี้พามาชมเหลาน้อยปรับทางให้คุณป้าครับ ตอนนี้ทางไม่ค่อยดีครับ ก็เลยเดี๋ยวจะปรับให้คุณป้า คุณป้าบอกว่ามันวิ่งยากมากเลย โอเค สวย เอาลูบเลยทีนี้ เอาใบมีดลูบไปเลย ทำทางให้คนได้เดินสะดวกสบายครับ ถือว่าได้บุญนะครับ ทำทางให้คนเดินได้บุญครับ นี่โดยเหลาน้อยครับ ปรับทางให้เลย แจ๋ว นั่นแหละ เหลาลูบไปเลย วางหางอีกก็ได้เหลา อีกรอบหนึ่ง วางหางอีกสักรอบหนึ่งพอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้รถทีมงานลงมาข้างล่างนี้ มากลับหัวข้างในครับ ลงหางอีก เอาหางอะ วางหางลงมาอีก ไถอีก ไถอีก ป้าบอกให้เก็บพุทรากินได้ครับ นี่ โอ้ เยอะแยะเลยพุทราดู อันนี้น่าจะสุกแล้วมั้งนี่ ไม่มียาครับ แจ๋ว เอา กรอบมากเลยอะ เขาเรียกพุทราอะไรเนี่ย ครับ อร่อยดี หวานมากเลย เราต้องเก็บไอ้สีแบบนี้เนี่ย ไม่มีหนอนครับ ไม่มีหนอน เอา เดินหัวมานี่ วางหาง ไถลงมานี่อีก อู้ พุทราอะไรทำไมหวานจังเลย ไม่มีหนอนนะ อร่อยมาก นั่นแหละ แจ๋วเลย สวยงามสวยงามเรา แจ๋ว เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ วางเลยนั่นแหละพอ เอาเลย ละ สวยงาม โอ้ เจออะไรนะ
ว่าฟันถิ่มก็ดกแต่ว่า
ฮะ
ว่าสิฟันถิ่มก็ดก
เอาป้าคือว่าเก็บไปขาย ฮะ
บ่ว่าง
มันถูกดิ
มันบ่ถูกหรอกมันบ่ว่างอีกอย่างเวลาเขาเก็บขายมันสิมักเป็นหนอน
ฮะ
เวลาเขาเก็บไปขายมันสิมักเป็นหนอน
เอาคือว่าจังซั่น
เขายาไปอยู่
ฮะ
มันเอาฉีดยาไปอยู่ ข่อยทีมตั้งนู่นเนี่ยข่อยทีมตั้งแต่ฝนเจ้าหุ่น
บ่
เออผู้ใดอยากเก็บเก็บโลดข่อยบ่ได้หวงหรอกข่อยบ่มีเวลาเก็บไปขาย
อ๋อ บ่
เออ
ปลูกโดนหมดนี่กว่าจะเป็นหน่วยนี่
ไว้ปีหนึ่ง
มันต้องเก็บไอ้ลูกแบบนี้ใช่ไหมมันถึงจะหวาน
จ้า ตอนนี้พริกเกลือนี่
อร่อย
เก็บไปเลยนี่ไป แต่ว่าอันหวานดี
อืม หวาน
แต่ยายไม่เอายายจะ โละออก
ลวกออกป่ะ
โละออกเลย
ทำอะไร
ปลูกมัน
ปลูกมัน
จ้ะ สู้ไม่ไหวฉีดยาไปมันก็หุย
อ
อ้วกื
ม
ถ้าเจ็บมันก็แพ้เป็นผื่น
ครับ
ยามันแรง
อ๋อ
ตัวเองสู้ไม่ไหว
ถ้าไม่ฉีดก็หนอน อันนี้ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีด
ทำไมไม่เป็นหนอนอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
ช่วงนั้นฝนมันตก เอาไม่อยู่ เขาบอกว่าตัวเองไม่เอาทำไมมันจะดกแท้เลยวะ
เออ
มาเก็บไว้เด้อ
ครับ
ไม่ได้หวงหรอกไม่ได้ฉีดยาด้วยพากันไม่เก็บเอา
หวานดีมากเลย
หวานหวานใช้ได้
แต่เห็นดูมันตะปุ่มตะป่ำเหมือนมีหนอนเนาะ
แต่อร่อย
แต่มันไม่มีหนอน เนาะ
ช่วงนี้ไม่มี
ครับเนี่ย
แต่หน้าฝนโอ้
บ่
เอาไม่อยู่เลยเหรอ
อ๋อ อืม ว้า แจ๋วเลยเหลาแจ๋วเลย สวยงามแล้วครับ
นี่ถ้ามีลูกลังลูกคุกหรือเหลือเอามาให้ยายหน่อยอ่ะนี่
สวนฝั่งนี้ของใคร
ของคนไหนไม่ทราบ
เนี่ยคนละสวนคนละเจ้า
คนละเจ้า ป้าคนไหน
ฮะ ครับ
คืออะไรกลัวลูกตาย กลัวลูกตายเอ้า
ฮะ
กลัวลูกตาย
อ๋อ
มันฉีดยาไปมันอ้วกไป
เหรอ เต้า เต้า พุทรากินดูดิ หวานเนี่ย หวานไหม ยายแกให้ เก็บใส่เลย แบ่งทีมงานกิน
เนี่ยลูกขนาดนี้
เก็บเอาลูกเหลืองๆใช่ไหม
ลูกเหลืองลูกอย่างนี้ก็ได้กินกับพริกเกลือ
ครับ อร่อย
ชอบ
กรอบ
แต่อย่าเอาของเขา
ครับ
มันเป็นถนนอยู่หรอก ของใครของมัน
ตรงนี้เป็นถนนออกไปบ้านได้บ่
ไปได้เนี่ยไปฝั่งนี้
ฮะ บ่
ไปได้
อ๋อรถใหญ่ไปได้ไหม
ได้
รถดำอ่ะ
รถดำไม่ได้
ไม่ได้
ป่ายาง
อ๋อ
ถ้าตรงนี้ดีอะยายจะเดินผ่าน
จ้างคนมาเกี่ยวข้าวบ่ยาย
จ้า
กี่บาท
300
วันละ300
จ้า
กี่คนน่ะนะ
2 คน
อ๋อ
หาคนหายาก
หายากเนาะ
เขาเข้าป่ายาก
ทำไมไม่เอารถมาเกี่ยวเลย
เอามาไม่ได้
ทำไม
ทางอย่างนี้เหรอ
ฮะ
ทางอย่างนี้มาไม่ได้ ทางไม่ดี
ทำทุกปีป่ะตรงนี้
จ้า
เอาไว้กิน
ข้าวเหนียว
โอ้เอาไว้กินข้าวเหนียว
จ้ะ ทำข้าวไว้กินไม่เคยได้ขายหรอก
ครับ
ทำไม่เยอะ2-3 ไร่ ข้าวเหนียวบ้างข้าวเจ้าบ้างอันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้า
พอดีแล้วเดี๋ยวจะเอารถดำลงมานี่ไปกลับรถข้างในนี่
ถ้ามีคุกเหลือก็ เอามาให้ยายหน่อยเลยเวลาไม่ค่อยคุยกันใหม่อันนี้มันยาก
ครับ เนี่ยก็ใส่หินคลุกดีแล้วเนี่ย
จ้า
วิ่งสบายปกติไม่ค่อยวิ่งทางนี้บ่
มันวิ่งไม่ได้ตรงนั้นก็โลม
มันรก มันรกบ่
มันทั้งโลมทั้ง
อ๋อ
รถติด ดินเหนียวไงเข้าไม่ได้เลยออกไม่ได้เลยต้องออกทางนี้ดินมันก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าทำได้แบบหินคุกไปได้ก็ดีนะ
ครับ เอ๊ะรถทำไมนานมาแท้
ถ้าไม่ไอไม่เป็นไรแต่เครื่องเย็นเดี๋ยวให้ลูกชายไปหามาให้
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกันที่ว่า ไอ้ดินคุกไม่ดินคุกนี่ปาดอย่างนี้เลย
ยายอยู่บ้านไหน
อยู่เนี่ยสายตีหก
อ๋ออยู่ซอยตี16เอง
จ้ะ เนี่ยมีได้เยอะ
กี่ไร่นี่ปลูกกี่ไร่
ปลูก3 ไร่อ่ะ
อืม
มันสู้ยาไม่ไหว
มันทำยากเลยเนี่ยเนาะ
อ้าวยาก
เก็บก็ยากเนาะ
โอ้เผลอไม่ได้
น้ำ จะเก็บจังไดหรอก
ปากนิดเดียวปวดเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยจะได้ศีลออก
อืม
ไม่เอาแล้ว ปลูกมันปีหนึ่งสองครั้งเอา
มันได้ดีไหมล่ะรายได้อ่ะ
รายได้เนี่ยขายโล20 บาทถ้ามันไม่เป็นหนอนก็ว่าดีนะ
ครับ
เอาหนอนไม่อยู่ไหนจะหาค่าคนงานไหนจะค่ายาไหนลูกก็จะตายไหนตัวเองก็จะตายเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เผลอไม่ได้โรคอะไรขึ้นหมดเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ย2 ปีเนี่ยเห็น
ครับ
ไอ้ดกดกจริงแต่ช่วงหน้าฝนเอาหนอนไม่อยู่
เอานอนไม่อยู่เลย
จ้ะ
โอ้
ปลูกไปถึงนู่นก็เลยว่าอู้เอาออกดีกว่า
ลงทุนนาน
ถ้าเราทำมันนาเราก็สูบน้ำใส่เออรักษาดีเหมือนพุทราเนี่ยเราจะกินหมดเหรอ
ครับ อืม
ปีหนึ่งเอาออกสองครั้งอ่ะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ยาเหมือนกัน
อืม
มันก็ยังไม่ล่ำลิล่ำไรเหมือนไอ้นี่นะออกสวนไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เนี่ย ทั้ง ต้นไม้ไผ่ตายที่มาปักต้นนี่ใช่ไหมโอ้ตายตายตายออกแล้วสนุก
<laughs>
ถ้าว่างๆก็พากันมาเก็บไปกิน
ครับ
ไม่มียาดอกแถบเนี้ย แต่เดี๋ยวยายจะไปเกี่ยวข้าวก่อน
ครับครับ
ถ้าตรงนั้นหินคุกแล้วมันคงจะไม่หล่มไม่อะไรละมั้ง
อืมไม่รวมแล้ว
เออยายก็ไปแต่เส้นนี้สบายละ
ไปนี่เลยนี่ไปนี่เลยนี่
ออกบ้านเลย
ครับ
แล้วตรงนี้เข้าปะยางอะดินอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้ยเรียกว่าทำได้อย่างเงี้ยดีแล้ว
ครับ
เวลาต่อไปเราก็ไม่ต้องให้รกต่างคนต่างรักษา
เกี่ยวกันกี่คนเนี่ยสาม
สามกับเจ้าของอันนั้นสองคน
กี่วันเสร็จเนี่ย
เนี่ยวันที่สอง
นี่นะ
เมื่อวานเกี่ยวสองคนกับน้องสาว
วันที่สอง
วันนี้สาม
โอ้ยังมีน้ำอยู่เนาะ
มี
นึกถึงสมัยแต่ก่อนเด้ไม่มีรถเกี่ยวเกี่ยวอย่างนี้แหละ
เออ
เกี่ยวแล้วก็เบรกโอ้
โอ้ยแต่ก่อนน้ำแค่นี้ นี่ยังดีนะขุดไอ้เหมืองขึ้นมาเอาดินขึ้น
เนี่ย อ๋อ
แต่ของหลวงหรอก
อืม
ไม่เป็นไรของหลวงไม่เป็นไรถึงเวลามีงบอะไรเขาจะทำอะไรก็ให้เขาแต่เรา
ครับ อืม
มันเป็นเจ้าของเดียวกันทำกินได้
ทำกิน ทำกินได้ นี่อืม
มันเป็นเจ้าของเดียวกันเขาก็ทำนาของเขาอยู่แล้วพอดีเราก็มาเสริมซื้อของเขาเราก็เลยทำกินของเราเรื่อยๆก็เลยบอกว่าเออเขาจะทำอะไรก็ให้เขาไปเนาะ
ครับ อืม อืม ครับครับมา
ฮะ
เดี๋ยวผมไปโบกรถก่อน
จ้ะ
รถมาแล้ว
ทำให้ยักษ์ไปละนะ
ครับ เปล่าจะให้เงินผม300 บาท โอ้ผมเลยไม่เอาครับ <laughs> ดันแค่ทางนิดเดียวเองก็เลยไม่เอาไม่กล้าเอา นี่ เรา เอ๊ะทำไมรถหินนานอย่างเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวโทรไปสอบถามดูก่อนเป็นไรหรือเปล่านานมากเลย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย